มันมืดไม่ได้ถ่าย
ถ่ายได้เนี่ยยำปลาดุกฟู ยำ ปลาดุกฟู อันนี้ปลาดุกฟูยำย่างเนาะปลาดุกย่างเอามาทำเป็นปลาดุกฟู
เอาปลาดุกย่าง
เอามาสับสับแล้วก็เอามาทอด
เนี่ยหลากหลายเมนูนะครับก็ ปลาดุกย่างนะครับมีแล้วนะครับเดี๋ยว วันหลังจะกินโชว์นะครับผม วันนี้ขอทดสอบเมนูเอาปลาดุกย่างมาทำเป็นปลาดุกฟู ยำใส่มะม่วงอร่อยอร่อยนะครับผม
ใส่มะม่วงใส่ผักใส่ ทุกอย่าง
นี่นะครับโอ้ยน่ากินมากเลยอันนี้ปลาดุกย่างนะเอามาทำเป็นปลาดุกฟู
ใช้แค่สองไม้
สองไม้เนาะ น้ำจิ้มนี้ดูเนาะพี่หมงทำเองนะครับเด็ดมากเลย
ใช่
ปลาดุกฟู
เน้นเผ็ดเผ็ดจิบจาดจิบจาดได้แล้วเนี่ย
โอเคนะครับผมเนาะเดี๋ยวเราจะชิมกันนะครับว่าจะรสชาติเป็นยังไง สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกาแฟกกอกนะครับผมวันนี้เรามีเมนูมานำเสนอ ให้ทายนะครับท่านผู้ชมวันนี้มีเมนูยำปลาดุกฟู นะครับผม มันจะฟูสักขนาดไหนเดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะครับผมแต่ก่อนอื่นนะครับผมขอราดด้วยน้ำยำที่ ใช้พริกจากภูเขานะครับโดยเชฟจุหมงนะครับ ราดลงไปเลยนะครับท่านผู้ชม โอ้ยนะครับ สุดยอดเลยนะครับผม จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ อันนี้มะม่วงก็ปลูกเองนะครับผมเนาะ ยำปลาดุกฟูนะครับ มันจะแตกต่างจากยำปลาดุกฟูที่เราเคยทาน กันโดยทั่วไปยังไงเดี๋ยวเราลองมาชิมแล้วผมจะอธิบายให้ฟังก่อนนะครับว่า มันจะอร่อยขนาดไหน เป็นแต่แซ่บแต่น้อท่านผู้ชมเอ้ย <coughs> โอ้ย
สำลักน้ำลายเลย
<coughs> แซ่บโพด
โอ้ยกระดักกระดอเป็นตะหยักหัว
แซ่บหลาย
อันนี้เราใช้ปลาดุกอะไรคะคุณกิในการยำ
เดี๋ยว กำลังอร่อยครับ <coughs> อันนี้นะครับเป็นปลาดุกนา ที่ เขาเอามาย่างนะครับ เนี่ยปลาดุกนา นะครับ โดยผ่านกรรมวิธีในการนำไปตากแดดและนำมาย่าง นะครับ หลายๆคนคงเคยชมคลิป ที่เราพาไปดูแล้วว่า เขาทำกันมา3ชั่วรุ่นแล้วนะครับสูตรย่างปลาดุก สูตรริมหนองหานนะครับผม อร่อยเด็ดมากๆเลยนะครับ อร่อยนะครับ ทางร้านกาแฟของเรามีจำหน่ายนะครับท่านผู้ชม เป็นปลาดุกนา นะครับปลาดุกอุย นะครับ หรือปลาดุกนา ตัวเขาจะไม่ใหญ่นะครับ เป็นตัวขนาดไซส์เล็กและไซส์กลาง พอดีกำลังน่าทาน นะครับ แต่เมนูวันนี้ที่น้องนิวเขา ให้ผมมาลอง ชิมลองทานดูนี่ก็คือว่า ลองเอาปลาดุกย่างนะครับ มาทำเป็นปลาดุกฟูรสชาติมันจะเป็นยังไงนะครับ ปรากฏว่า มันอร่อยมากนะครับ เพราะว่า มัน มีกลิ่นหอมของการย่างปลานะครับ โดยกรรมวิธีแบบชาวบ้าน อร่อยมากเลยครับ ตัดกับมะม่วง <coughs> มีแครอท มีหอมแดง มีขึ้นช่าย และมีหอมตัดนิดนึง
สนใจติดต่อสั่งซื้อได้เลยนะคะปลาดุกย่างแพ็คละ100นะคะ
มีจำหน่ายด้วยเหรอครับ
มีจำหน่ายด้วยนะคะ ใครสนใจก็สามารถสั่งได้เลยค่ะ ตัวนี้ก็เราใช้ปลาดุกย่างแล้วก็มาสับๆนะคะ แล้วเอามาทอดทำให้เป็นปลาดุกฟูนะคะ ยังไงก็
เอ๊ะถ้าท่านผู้ชมเขาสนใจล่ะ
สนใจสามารถสั่งผ่านได้เลยค่ะ
เราจะบอกสูตรไหม เราจะบอกสูตรวิธีการทำปลาดุก ยำปลาดุกฟูย่างไหม
อุ้ยมันมีใน YouTube หรือว่าถ้าใครอยากถามนิวก็สามารถติดต่อถามเข้ามาได้ว่ามีขั้นตอนยังไงบ้างนะคะ
มีใน YouTube อีกใช่ไหม อ๋อ อร่อยมากนะครับ อย่าลืมสั่งนะครับ 083-569-7899 ยำปลาดุกฟูย่างนะครับผม
ทักแชท add ไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะปลาดุกย่างปลานิลย่างนะคะ แพ็คละ100 บาทนะคะจัดส่งทั่วประเทศ
อันนี้เป็นอาหารเหมาะสำหรับทาน ได้ตลอดเวลาเนาะ
ใช่ทานเล่น
สำหรับคนที่ทานชอบทานเล่นเป็นกับแกล้มหรือชอบไดเอท
เป็นอาหารได้เลย เป็นอาหารมื้อเย็น
มันดีมากๆเพราะว่า เนี่ยกระดูกนี่น้องนิวสับลงไปเลยใช่ไหม
ใช่ เพราะว่าเราใช้เป็นปลาดุกย่างของเราเป็นไซส์เล็กนะคะ เป็นปลาดุกนาก็คือตัวเขาจะไม่ใหญ่เขาจะพอดีพอดีอร่อย
โอ้ กรรมวิธีล่ะครับบอกวิธีการทำหน่อยได้ไหมเนี่ยเอามาสับยังไง
ก็เอามาสับแล้วก็เอามาทอดค่ะ ใครสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อกันเข้ามาได้นะคะ 0835697899 0874916629 แอดไลน์กันเข้ามาได้ทั้ง2เบอร์เลยนะคะ
มันจะมีความอร่อยแตกต่างจากปลาดุกที่ไม่ได้ย่างนะครับมันหอม สนใจก็ทักเข้ามาเลย นะครับเร็วๆนะครับเราจัดส่งไม่เกิน2วันวันหนึ่งนะครับกรุงเทพหรือ2วันถึงนะครับ
รับประกันไม่มีปลาขึ้นรานะคะ เพราะเราใช้ขนส่ง
ได้
SCG นะคะ ขนส่งห้องเย็นด่วนเลยนะคะ 1-2 วันถึงแล้วค่ะ สั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ๋อ ลืมสวัสดีท่านผู้ชมสวัสดีครับอร่อยมากเลยครับ